โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2024 ตามเวลาของประเทศไทย ประจำวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน เวลา 10 โมงตรงตามเวลาของบ้านเรา คู่แรกเป็นคู่ระหว่างแคนาดาพบกับทางด้านฝรั่งเศส คู่นี้อยู่ในกลุ่มที่ 6 สัปดาห์ที่ 3 แข่งกันที่ญี่ปุ่น คู่ที่ 2 เวลา เที่ยงครึ่งตามเวลาของบ้านเรา เป็นคู่ระหว่างโดมินิกันพบกับทางด้านบัลแกเรีย คู่นี้อยู่ในกลุ่มที่ 5 สัปดาห์ที่ 3 แข่งกันที่ฮ่องกง คู่ที่ 3 แข่งกันเวลาบ่ายโมงครึ่งตามเวลาของบ้านเราเป็นคู่ระหว่างอิตาลีพบกับทางด้านสหรัฐอเมริกา คู่นี้อยู่ในกลุ่มที่ 6 สัปดาห์ที่ 3 แข่งกันที่ญี่ปุ่นถ่ายทอดสดที่ช่องบัคกะบูกับช่องเทโร คู่ที่ 4 แข่งกันเวลา 4 โมงตรงตามเวลาของบ้านเราเป็นคู่ระหว่างโปแลนด์พบกับทีมชาติไทย คู่นี้อยู่ในกลุ่มที่ 5 สัปดาห์ที่ 3 แข่งกันที่ฮ่องกง ถ่ายทอดสดที่ช่องบัคกะบู ช่อง 7HD แล้วก็ช่องเทโร คู่ที่ 5 แข่งกันเวลา 5:20 ตามเวลาของบ้านเราเป็นคู่ระหว่างญี่ปุ่นพบกับทางด้านเซอร์เบีย คู่นี้อยู่ในกลุ่มที่ 6 สัปดาห์ที่ 3 แข่งกันที่ญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดที่ช่องบัคกะบูกับช่องเทโร คู่ที่ 6 แข่งกันเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรา เป็นคู่ระหว่างจีนพบกับทางด้านตุรกี คู่นี้อยู่ในกลุ่มที่ 5 สัปดาห์ที่ 3 แข่งกันที่ฮ่องกง ถ่ายทอดสดที่ช่องบัคกะบูกับช่องเทโร ฝากเข้าไปกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง ingd688 เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ในการทำโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2024 ให้รับชมกันอีกต่อไป วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ